สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกครั้งนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอ่าใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับแฟนคลับของน้องเนี่ยน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วเป็นเสื้อของใครนะครับแล้วก็ผมก็ทำคลิปเขียนบทความถึงน้องบ่อยมากเพราะว่าน้องคือคามิโอชิคนใหม่ของผมในวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับก็คือน้องโยเกิร์ตนพรดาเลิศวิริยพรสมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับก็ เมื่อไม่กี่วันมานี้ ก็ อ่ะทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วมีงานเปิดตัวซิงเกิลใหม่นะครับอีวาเกะเมบีขึ้นที่สวนหนึ่งร้อยปีจุฬานะครับแล้วก็น้องโยเกิร์ตก็มีโอกาส ได้เข้าร่วมงานนี้ด้วยนะครับถึงแม้น้องจะนะไม่ติดเซบัสึแต่ว่า น้องเองก็ได้ขึ้นแสดงโชว์ในหลายเพลงนะครับ ก็ เพลงที่ผมแบบรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะอ่ะอย่างอย่างเพลงหนึ่งแมวสยามเนี่ยน้องน้องเคยเต้นมาก่อนอยู่แล้วเพราะน้องเคย support ให้ทีม บี ทรี เก่าอยู่ใช่ไหมครับก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอีกเพลงหนึ่งที่แบบรู้สึกประทับใจมากๆเลยก็คือเพลง วาโรตะ People นะครับเพราะว่า มันเป็นเพลงที่อ่ะในภาพรวมอ่ะมันเป็นเพลงที่สนุกสนานอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้ ชมแบบสิบหก คน เต็มเพลงเลยแม้แต่ครั้งเดียวมาก่อนเลยก็เพิ่งผมก็เพิ่งได้ชมแบบสดๆครั้งแรกนะครับแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ว่าโยเกิร์ตเขามีส่วนร่วมในตรงนี้ด้วยนะครับแล้วน้องก็ เต้นได้ดีมากๆนะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ช่วยสานฝันให้อ่าน้องจีจี้เขาได้ ได้ เต็มอิ่มกับฝันเขาอะนะครับเพราะว่าอ่าวาโรตะ People เนี่ยอย่างที่บอกคือตอนออกซิงเกิลมาเนี่ยมันตรงกับช่วงเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดพอดีก็ ไม่มีงานเปิดตัวซิงเกิลแบบใหญ่โตนะครับตอนแรกจะเปิดในกีฬาสีกีฬาสีก็เลื่อนออกไปแล้วก็ ไม่มีโรดโชว์ไม่มีอะไรอีกนะครับมันก็เหมือนแบบ ยังค้างคาใจอยู่อะแล้วก็รอบนี้ก็เติมฝันให้จี้ได้แล้วนะครับ ก็ โยเกิร์ตก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยก็ขอบคุณน้องโยเกิร์ตมากๆที่เต็มที่กับเพลงนี้นะจ๊ะอ่ะนั่นก็คือเรื่องราวแบบย่อๆของ น้องโยเกิร์ตในงานเปิดตัวที่ผ่านมานะครับส่วนรายละเอียดปลีกย่อยอะไรเดี๋ยวรอน้องมาไลฟ์อีกทีเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับแล้วก็ อ่ะมาต่อกันที่ไลฟ์ของน้องล่าสุดที่น้องไลฟ์ไปได้ สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ตาม ที่ผมบอกกันแหละนะครับว่าผมจะมาสรุปไลฟ์สรุปเรื่องราวดีๆของไลฟ์ของน้องทุกตลอดทุกครั้งที่เกิดขึ้นนะครับก็ในไลฟ์นี้เนี่ยสิ่งที่ผมแบบเอ้ยประทับใจมากๆเลยก็คือน้องมาเล่าเรื่องอะไรที่มันฮาๆมีความสุขฟังแล้วอมยิ้มได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ เอ้ย ฟังแล้วก็ว้าวนะครับ น้องบอกว่าน้องเคยแสดงละครมาก่อนตามแบบงานโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ อ่ะแสดงเป็น ต้นไม้ แสดงเป็นก้อนหินนะครับ แล้วก็ อ่า มันฟังแล้วมันก็ฮาเนาะเป็นต้นไม้เป็นก้อนหิน แล้วก็ต้องลุกขึ้นมาแสดงเป็น อ่ะกัณหาชาลีด้วย อ่ะละครเรื่องพระเวสสันดรนะ อ่าโห ฟังแล้วก็ว้าวว้าวมากๆนะน้องเล่าแบบฟังเพลินมากๆอ่ะแล้วก็ เออ พอได้ฟังน้องเล่าแล้วผมก็แบบ มีความรู้สึกว่าแบบน้องน่าจะแสดงละคร แบบจริง ๆ จังๆได้เลยนะ แบบพวก ซีรีส์หรือภาพยนตร์อะไรเงี้ยที่เหมือน เด็กๆของน้องๆของเราหลายคนเนี่ย ได้แสดงกันเนี่ย ผมว่า โยเกิร์ตน่าทำได้นะด้วยบุคลิกของน้องด้วยการเป็นคน กล้าแสดงออกของน้องการเป็นคนที่ตั้งใจทำทุกสิ่ง ทุกอย่างอย่างเต็มที่ของน้องแล้วทำสำเร็จมาตลอดเนี่ย ผมว่าน้องน่าจะทำได้ดีแน่ๆนะครับ นี่ตอนช่วงนี้ผมก็ติดซีรีส์เรื่อง มิสเตอร์ Queen อยู่นะครับเขาเพิ่งลง Netflix ก็ เข้าไปดูแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำไม character ของพระมเหสีที่งาเชฟเข้าไปสิงตัวอยู่เนี่ย มันตรงกับน้องโยเกิร์ตเลยออกแมนแมนห้าวห้าวแก่นแก่นหน่อย ซึ่งแบบ เออ ผมดูไปผมแบบ มีภาพจำ เลยนะว่าแบบ เอ้ยมีหน้าโยเกิร์ตมาอยู่แทนหน้าพระมเหสีตุนักแสดงเขาอะนะครับ ก็ เออถ้ามีเงินมีทองพอก็จะ ซื้อซีรีส์นี้มาทำเป็น ซีรีส์ไทย แล้วก็ให้น้องโยเกิร์ตแสดงนะ น้องน่าจะทำได้ดีแน่นอนนะครับอ่ะมาว่ากันต่อนะครับ ก็จะมีเรื่องของ อ่าอีกสิ่งหนึ่งที่ผมว่า เฮ้ย น้องกล้าพูดออกมาเป็นเรื่องที่ดีมากเลยก็คือเรื่องของการล้ำเส้นนะครับ ก็ในไลฟ์เนี่ยน้องได้พูดว่าเหมือนมี อ่าแฟนคลับสักคนแหละมาพิมพ์อะไรสักอย่างที่มันมันมันดูไม่ดีแล้วมันเหมือนล้ำเส้นน้อง ไปนะครับ น้องก็ตัดสินใจบล็อก แฟนคลับคนนั้นนะครับ ซึ่ง เออผมว่า เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วน้องก็กล้าพูดออกออกมาพูดในไลฟ์ด้วยว่าเออบล็อกเขาไปแล้ว แล้วก็ พูดเน้นย้ำเรื่องของการล้ำเส้นกันว่าแบบ เออน้องมีจุดที่รับได้ตรงไหนจุดไหนที่น้องรับไม่ได้หรืออะไรยังไงนะครับ แล้วก็น้องก็ยังมีจิตเมตตาปราณีนะครับ ก็บอกว่า ถ้า บอกขอให้แฟนคลับทุกคนอย่าไปดราม่าใส่พี่เขานะพี่ที่ล้ำเส้นน้องอะไรเงี้ยผมก็แบบ เออ น้องก็เป็นเด็กที่ ดีมากๆคนหนึ่งนะถ้าเป็นผมนี่ผมคงแบบ จัดหนักจัดเต็มต่อแล้วอะใครมาทำอะไรกับผมขนาดเนี้ยนะครับ แล้วก็ น้องเองก็ เออ ดีกล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยออกมาคือ น้องจะได้ใช้ชีวิตแบบ สบายขึ้นไงพูดอะไรออกมาเคลียร์ใจให้ทุกคนทราบว่าน้องรับได้ตรงไหนรับไม่ได้ตรงไหนแล้วก็ การตัดสินใจที่รวดเร็วที่บล็อกออกไปทันทีมันจะทำให้แบบ น้องใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขขึ้นไม่ต้องมาเครียดไม่ต้องมา ลำบากใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ยกย่องน้องโยเกิร์ตมากๆนะครับแล้วก็ มาอีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องที่เออนั่งดูแล้วก็รู้สึกแบบ ภูมิใจนะรู้สึกดีใจที่ตามคนไม่ผิดตัดสินใจยกตำแหน่ง คามิโอชิให้น้องแทนน้องจ๋านะครับก็คือวันที่น้องไลฟ์มันวันที่ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์มันตรงกับวันเกิดของน้องมิวสิกพอดีซึ่ง ช่วงเนี้ย ดูเงียบๆไปหมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงน้องมิวสิกเงียบหรืออะไรนะหมายถึงว่า ในวงอ่ะไม่ค่อยพูดถึงน้องมิวสิกกันเท่าไหร่เท่าที่ผมสังเกตนะ แล้วก็ผมก็เป็นห่วงว่าเอ๊ยยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเออพอวันเกิดน้องมิวสิกแล้วก็แฟนคลับทักเข้ามาอย่างเงี้ย น้องโยเกิร์ตก็ ออกมาร้องเพลงอวยพรออกมาอวยพร พี่มิวสิกทันทีอ่ะ ซึ่งเอ้ยมันก็แบบผมก็รู้สึกดีนะว่าแบบ น้องไม่ลืมคนที่มีพระคุณต่อน้องอ่ะคือมิวสิกก็คือ อ่ะหน้าต่างบานแรกของวง BNK โฟร์ตี้เอท ใช่ไหมครับถ้าไม่มีมิวสิกนี่ก็ วงก็อาจจะไม่ก้าวมาถึงทุกวันนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ น้องเองก็รู้ว่าแบบพี่มิวสิกอ่ะ เก่งแล้วก็ทำให้วงมีตรงนี้มาได้ทำให้น้องได้มาเป็นไอดอลอย่างทุกวันนี้ได้น้องก็ออกมา อ่ะร้องเพลง Happy Birthday อวยพรพี่มิวสิกเนี่ยเออผมฟังแล้วแบบ เออรู้สึกดีกับเด็กคนนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่น้องทำผมมั่นใจว่าแฟนคลับหลายๆคนเป็นแฟนคลับของน้องโยเกิร์ตเองแฟนคลับของ มิวสิกเองหรือแฟนคลับของวงเองก็น่าจะรู้รู้สึกชื่นชมเด็กคนนี้มากๆเช่นกัน นะครับก็ นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของไลฟ์ที่ผ่านมานะครับก็ ประทับใจในตัวน้องโยเกิร์ตมากๆจริงๆนี่ก็รอลุ้นอยู่ว่า น้องจะมาไลฟ์ วันไหน นะครับอยากรู้เหมือนกันว่า เบื้องลึกเบื้องหลังของ การที่น้องได้ขึ้นแสดงในงานเปิดตัวซิงเกิลใหม่เนี่ย น้องประสบพบเจออะไรบ้างนะครับแล้วก็อยากรู้ว่า ช่วงระยะเวลาหลังจากวันที่ยี่สิบสี่เป็นต้นมาจนถึง ก่อนที่น้องจะไลฟ์เนี่ย มีเรื่องราวอื่นๆอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องโยเกิร์ตกันด้วยนะครับเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ ตามมุมมองผมผมว่าน้องเป็นเด็กที่ดีมากๆตั้งใจทำงานมากๆใจสู้มากๆแล้วก็ ไม่ยอมแพ้ไม่ท้อถอยอะไรง่ายๆเลยนะครับก็ อยากให้ สิ่งถัดไปขอให้ถ้ามันเป็นซิงจังเก้น ก็ขอให้น้องเป่ายิงฉุบเข้าไปถึงรอบ อัลบั้มจังเก้นเนาะมันจะมันเป็นอัลบั้มอัลบั้มสี่ก็รอบต่อก็ขอให้น้องเป่ายิงฉุบ อ่าเข้าไปถึง หนึ่งในสิบหกคนสุดท้ายเลยจะได้ติดเซบัสสึนะครับแล้วก็ขอให้น้องได้ งานดีๆต่อไปนะครับมีละครมีซีรีส์มีภาพยนตร์ให้แสดงแล้วก็ ขอให้ อ่า น้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่น้องอยากเข้าได้นะครับพี่ก็ จะเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะนพลดา อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ